สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้สายๆ วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2567 ครับ วันนี้ให้ดูชุดรองก่อนครับ เอาชุดรองขึ้นมาก่อนวันนี้ หยิบผิด เอาชุดรองขึ้นมาก่อน ไม่เป็นไรครับ ชุดรองก็มีตามนี้ครับ ชุดรอง เมื่อวานนี้ชุดรองเข้าไป 2 รอบ รอบเฉพาะกิจ 80 แล้วก็รอบปกติเข้าไป 64 นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปกลับทุกครั้งนะครับ อย่าลืม บนล่างไปกลับนะครับ ต่อไปมาดูชุดเด่นกันครับ ชุดเด่น ชุดเด่นของวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2567 นะครับ ชุดเด่นก็มีดังนี้ครับ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เมื่อวานชุดเด่นเข้าไป 2 รอบเช่นกันครับ มีรอบเฉพาะกิจและก็รอบพิเศษ เฉพาะกิจเข้าไป 15 พิเศษเข้าไป 13 อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะครับ บนล่าง วันนี้ก็ขอให้ FC ฮานอยมัดรวมปังๆ นะครับ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ